บอมรถบ้านวันนี้สวัสดีครับ มาอยู่ รถตู้ยอดนิยมครับ หลังคาสูงช่วงยาว เครื่อง 5L ปี 2000 เปิดราคาเดิมครับ 139,000 บาทนี่ ขี่ดี คันนี้ได้เบาะ 4 แถว แอร์เย็นเจี๊ยบ เดินทางไกลได้สบาย พาไปชมรอบคันนะครับ ชุดแต่งอะไรเต็มเลยคันนี้ นี่ครับ รถตู้หลังคาสูง commuter ช่วงยาวนี่เครื่อง 5L สีสวยๆเลย พร้อมกันชนรอบคันเลยนะครับ กันชนรอบคันเลย เดี๋ยวพาไปชมสีรอบคันก่อนนะครับ นี่สีรอบคัน สีสวยๆรอบคันเลยครับคันนี้ กันชน รอบ สวยๆเลยนะครับ ยาง คันทรงคันซีสวยนะครับนี่ ยางโตโยต้า นะครับ มีดอกลึกๆเลยนะครับนี่ ภาษีไม่ขาดครับคันนี้ เอาไปใช้ยาวๆเลย กันชน สวย กุญแจครับจะพาฟังเสียงสตาร์ทนะครับ นี่ ภายในนะครับเป็นมือหมุน นี่มีฟิล์ม มีเบาะอย่างเงี้ยครับเบาะ ได้แบบนี้เบาะหนัง สี่แถวเลยครับคันนี้ นี่แต่ง เดี๋ยวลองฟังเสียงสตาร์ทนะครับ นี่เราไปฟังเสียงสตาร์ทข้างฝั่งนั้นนะครับ นี่ครับ เครื่องเดินนิ่งๆเลยนะครับเดินทางไกลได้ ควันไอไม่มีขึ้นนะครับควันไอไม่มีขึ้น นี่เปิดโชว์เลย น้ำไม่ดันนะครับน้ำปกติความร้อนปกติ เดินทางไกลได้สบาย แอร์เย็น ครับแอร์เย็น ข้างหน้าจะเป็นประมาณนี้ กันชน แข็งๆเลยนะครับคันนี้นี่ แข็งๆเลยมีกันชนให้ด้วย จัดทรง เปิดภายในกันนะครับ นี่ เบาะ4แถวนะครับคันนี้ เบาะแรกนี่เป็นเบาะหนังเลยครับ นี่ เบาะที่2ครับเบาะที่2นี่เบาะแถว3เบาะแถว3ก็จะประมาณนี้ เบาะที่4นะครับนี่เบาะหลังสุด เบาะที่4สีแดงไม่ขาดนะครับนี่ไม่มีขาดนะครับสีแดง นี่ตู้แอร์ มีพัดลมเสริม หรือจะเอาถอดออกเป็น3แถวก็ได้ครับหรือจะทำเป็นแคมปิ้งก็ได้เพราะว่าหลังคาสูงเนี่ยหลังคาสูง จะยืนได้เลยเนี่ย หลังคาสูง นะครับ หลังคาสูงก็จะยืนประมาณนี้เลย ปกติถ้าหลังคาเตี้ยมันก็จะก้มเนาะมันจะก้มลงหลังคาสูงมันก็จะพอ เนี่ยติดหัวพอดี เนี่ยเวลานั่ง ก็จะมีพื้นที่ส่วนหัวเยอะนี่หลังคาสูง สไตล์เขา บอก เขาออกได้ครับ เบาะ3เบาะ4นี่ เข้าออกเข้าขึ้นได้นะครับพาเข้าไปข้างในสุด นี่ครับเบาะหลังสุดครับ นี่เบาะหลังสุด นี่หัวมันก็จะ โล่งๆเลยครับหลังคาสูง หลังคาก็ประมาณนี้นะครับหลังคา ข้างบน ตกแต่งให้ประมาณนี้นะครับ นี่ได้แคปช่วงยาว นี่ได้ช่วงยาว แข็งๆเลยนะครับชุด กันชน รอบคัน เปิดท้ายหน่อยนี่ เปิดท้ายประมาณนี้นะครับ นี่เอ1 2 3 4 4แถว เบาะสวยๆเลยเบาะหนังไม่ขาด ประมาณนี้นะครับ